หายนกได้แล้ว มันดึงเข้าไปในพวก
โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปลาอีหยังละโดดดงเดงดงเดง จักเส้นล่ะนี่พี่
สอง
สองเส้นบ่แม่ สองเส้นก็จักศอกหกศอก จักศอกซะนี่จางแล้ว
มันก็ถึงว่าจะสอบหรอกเพราะว่าเขาไปเฮ็ดเองมากเดียว
บ่
ตัวน้อยตัวใหญ่ สองขวนบ่คือสองหา
สองทวนละมั้งเนาะ ดีครับพี่น้อง คลิปนี้สิพามาเบิ่งอันน้ำท่วมเสลภูมิ แต่บ่ได้ยกเองเด้อพี่น้อง น้ำท่วมบักคักเลยมันเป็นไม้ใหม่มันทันได้ฮู้จักฮอดชื่อ เสลภูมิพี่น้องอยู่เสลภูมิ เห็นเขาเจ้ายกพอดีแล้วไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะปลาหลายหลาย น้ำท่วมน้ำขึ้นพี่น้องโอเคครับไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ ปลาโดดโดกเดงโดกเดงโอ๊ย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  โอ๊ยเป็นตะขาหักแท้ โอ๊ยเป็นตะขามันหักเนาะ
เรียกผ่านี่จะยามน่ะ มาโลดอ่ะ สิบ่มี
คือบ่ลงใกล้ๆนี่สั่น
นี่เอาลงไปตัว
ในมาโย
เออ
น้ำมันมาแห้งโพด
ยามบ่หาบ่เห็น โอ้ใจมาโยครับ
ผู้พยกกระบาด
กำลังกินข้าวก่อนแม่ <laughs> ขอกินข้าวก่อนพากินข้าวไป
มัดเรื่องปลายคนเลย
ยัง
คุณละ
กินข้าวก่อนเราจะสิพากันหาหม่องโยก
แล้วมายืนอยู่กันใดตักปลายผมว่า ไว้ไปดีทั้งนั้นอยู่แล้ว ใจทั้งนั้นเฮ้ยไปยังดีนี่กันใดเนี่ย เอาไปมัน
เอาบ่ได้ผู้ยกก็ยกบ่ได้เออขอบ
ช่วยกันช่วยกันน้ำมันดึงเข้าไปทางในแห้งโพด
โอ้ยน้ำแห้งคักเนาะ
หายนกได้แล้ว มันดึงเข้าไปในพวก
โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปลาอีหยังละโดดดงเดงดงเดง จักเส้นล่ะนี่พี่
สอง
สองเส้นบ่แม่ สองเส้นก็จักศอกหกศอก จักศอกซะนี่จางแล้ว
มันก็ถึงว่าจะสอบหรอกเพราะว่าเขาไปเฮ็ดเองมากเดียว
บ่
ตัวน้อยตัวใหญ่ สองขวนบ่คือสองหา
สองทวนละมั้งเนาะ
ขวนละมันน้อย
ค่อยว่าบ่ต้องปลดดอกมั้งนี่ยกต่อ
นี่มันสิทำ
ใช่โอ้ สองทวนแม่แล้วว่ะ แม่บ่ยกบ่
ลูกเขาไปซื้อด่างใหม่อยู่
อ๋อเอาล้อด่างเนาะ
แม่บ่สู้ดอกแห้งบ่ถึง
ก็แล้วก็ลงเสียให้คนดึงขึ้นให้จังซี่
โอ้ ยบ่เอาบ่เอา
น้ำต่ำเดือระบาดไหม
ถ้าเขาให้นั่งเก็บอยู่ฟังกับเมียแล้ว
เออถ้าเก็บซะแม่ถ้าเก็บมันละ
แม่บ่สู้แล้ว โอ้ยท่านสะดุ้งสั่นพวกท่าน
โอ้ยวันหนึ่งพันข้อกันที่เราบัด
เออเร็วๆซอยขา
โอ้ยโอ้ย
พอได้ไม่ได้
เข่าอยู่
ปลาก็ได้ต้ม
ตามเพื่อน
ถ้ามีก็ยังดีเนาะ
ปลาใหญ่ช่างว่าเขาจะบาดเลยเนาะ อีหยัง โอ้ยกะไก่โพด
ดึงไปได้แหละดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ดึงไว้ดึงไว้ โอ้ยขอยานขาสะดุ้งหักได้เนาะ
งาน
เอาไป
มันหมุดเข้ามาในโพด
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
แน่นอนเลย
ขาวจากภาค มันต้องเอาไว้โดนๆสักหน่อย
ทำนี่พอดีเอาไว้โดนแล้วตะลุงเขาจะไปแนวใหม่ มันหมุนเข้าไปเด้อ
คือละบ้าน เออโอเคอยู่เนาะ
ไปไปกินข้าวเด้อบ่ทันกัน
ไป
ผู้ไทยกินผู้ไทยไปผู้ไทย
<laughs> ได้หลายหลาย
ปาดปาดปาด หัวหนึ่งช่วยกัน
โอ้ยมันแห้งขึ้นอย่างนี้ดิ
มันเป็นอะไรที่ประสานสัมพันธ์ดีมาก
perfect มากเลย
แห้งจะไหนน้ำวนครับ
ให้ตัวขาพอหากันนะยังวะ
แม่น
โอ้ไปซื้อด่างอยู่ซื้อด่างอยู่ ใช้ได้มองลงกันละไปเฮ้ยสิลงไป โอเคเดี๋ยวผมตามไป
เดี๋ยว
ห่วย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 มันโอ้
เดี๋ยวน้ำอยู่มาก่อน
สูงนี่มาแล้ว
ขึ้นมา
ฮึด
โอ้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 
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ปาด
มันเดี๋ยวเดี๋ยวฟันเหรอ
สุดยอดเลย
ตั้งมาเดือดจังหวะ
เขาต้องเอาสองเส้นเดียเนี่ยสองเส้นนะถึงจะ
ตั้งออกมาสายมันโต
โอ้ยถ้าสามเลยเหรอสามก็ต้องตัวใหญ่
ปลามันตัวน้อยบ่
แม่นแต่ว่าลองสามเบอร์อะไรนี้ตัวใหญ่
สองหาสองหาสองหาน่าจะได้
ของเราสองหนึ่งได้นี่
ตอนนี้เท่าไหร่สอง
สอง
ถ้าสองหา
โอ้ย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 
สะดุ้งจนว่า โอ้หน้าแมงอีหลี
โอ้ยแรงมากเลย
กันบ่ซอยกันบ่ไหวเลยเนาะ
ปล่อยมันเลย
โอ้ปล่อยตรงเอาปานตรงเอา
หาสะดุ้งหักพอดี
เขาตึกอะไร
ไปมันข้าเจ้าเลย
<laughs> มันสิไปเอาข้อกันไปน่ะนะ
โอ้ย โอ้ย
แม่
โอ้ย
ทักมาดุ้งเนี่ยนี่
พับแล้วพับแล้วพุ่นน่ะปลา
โอ้ ย
อะไรยังอยู่อะไร
เยอะมาก
โอ้
พับเลยพับเลย ขาพับ น้ำแห้งน้ำแห้ง
ไปออกจังหวะก่อน ลงไปดอกนี่
เอาลงใกล้ๆนี่ก็ได้ดอกพี่
หน้ากันได
บ่
มันอยากโชว์กล้องอะนะ
พอมัน บันไดลง
อ๋อมันมีบันได
เอาเหรอ
ค่าบันได
โอ้ยบันไดเหยียบก็อยู่ดิ ไม่มีแนวเหยียบก็อยู่แล้ว
มัน อันนี้ข้อสะพานมันคือจังเป็นตา
ระวังเด้อบัว
นั่นแล้ว
เออนี่คือเนี่ยนี่คืออยู่
สะพาน นี่จังหวะนี่คือแล้วนั่นปลากระเต้นแล้ว
คุณน่ะมันโดดออกเลย
มันมาชนขาสะดุ้งพอดี เฮ้ย
เดี๋ยวไปนั่นหนุนขึ้นมาก่อน
โอ้ยนี่แหละเป็นตะปลาลายโอ้ยปลาลายเนาะ คุณน่ะมันมีคนยกอยู่สมองเด้ผู้ตุ่ม
เฮ็ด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 
โพงพางอุ๊ย
เฮ็ดโพงพางโอ้โห สุดยอด เยอะมาก
มานเป็นมาน
ตามว่าคุณบาทนี่มีการดู กันดอกแล้ว กันแล้ว
บ่เอาเลยมาสั้นเอาเลย
ขาดเบิ้ลเราดังก็ได้ น้ำหันไหล มันขาดละ
นี่มาแล้วนั่น มานอยู่หมองนี่มานอยู่
ปลา
ปลากล้วยทั้งไหน
ไปเมื่อก่อน
บ่
ควายเจ็บประมาณนี้ไหมหรอ บนลูก เอา แม่งความพอดีน้ำหัน
โอ้ โพงพางเลยวะนี่โอ้ ขาวจากภาคเลยพี่น้อง นี่เพิ่นเอามาให้เหรอแม่นบ่นี่
แล้วว่าน้ำหันเขาดึงเลย
ส่งสัญญาณเลยจ้ะ
กินได้ป่าเต้นพัก มาตัวเดียวมันจับเนี่ย เฮ้ยเอาลงมา มา1 ชั่วโมงนะ ฮะ โอ้น้ำแห้งแล้ว เนี่ยเดี๋ยวดูว่า ได้ขึ้นมาบัด
เออคืออยู่นี่โอ้พุ่นพุ่น โอ้ โอ้ โอ้
คนถามว่ามันนั่งไหน
ฮ่าฮ่า
มันแจ้งได้ใจตายขนาดนี้
ต้องเครียดตัวนี้เนาะ
เอาก้อนนี้แม่หรอขึ้นมาแล้ว
โอ้ ห้วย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 ดึงแม่เจ้า เอาแม่เจ้า
เอาวัด
โอ้ โอ้ โอ้ไปกำ ตัวใหญ่โดดออกเนาะประท่านเนาะตัวใหญ่เนาะ
ใช่แล้วใช่แล้ว น้ำมันถูกเราไม่
พูดไหนเจ้าเบิ่งไหม โอ้แดดไล่ละเด้อพี่น้อง แดดไล่ละเด้อบานนี่ เอาอีกจักบานหนึ่ง
ลงป้องนี่แหละ มาเสียงมา
ครับผมเอาเลยครับแม่ โอ้คุณอาปลาโดด
โอ้ยเวียดเงี้ยวดอก
โอ้โอ้
ไงไหม
โอ้ ตัวบักใหญ่นึงออกแม่ เจ้าคือบ่ลองเอาสะดุ้งห่างยกเบิ่งได้นี่
ผมนี่ก็ได้พันลูก
ยกเอาตัวใหญ่มันกันน่ะ
ผมบอกไม่รู้สามเส้น
เออ เอาสามเส้นมายกเนี่ย เอาสามเส้นมายกที่จะได้ดีวะ ปลาตัวใหญ่โดดออกหมดเลย
ก็ว่าบักกู้ไปซื้อ2 เส้นหามา
แล้วก็ได้2 เส้นหามาได้เหรอว่างั้น
เดี๋ยวเจ้าก็ได้ มาก็มีมังยกตัวเมีย เดี๋ยวเจ้าไม่หาได้แต่ถึงไงนอนแหละ
เพิ่นสิยกนี่ซั่นบ่ อีกผู้หนึงสิยกนี่บ่
เดี๋ยว
ไปยกใจหรอ
พุ่นมองพุ่นก็ได้มองหันเพิ่นได้บักหลายนึงเบิ่งที่นั่น เลยเพิ่นไปน่ะก็ได้บ่มีมองยกบ่อืด
ฟังคุณน้ำแห้งเหรอ
บ่มองหันบ่แห้งนั่น โอ้ยพี่น้องอีกจักให้เพิ่นเบิ่งอีกจักเที่ยหนึงเด้อบัดนี้ไปหากินข้าวกันไปหาหม่องยกกันบัดนี้ แดดก็แห้งเพราะแดด ตัวใหญ่บ่ทันตะเกียดโดดออกแซวๆเลย
อ๋อ
ปลาสร้อยใหญ่แหม
เออ เอาซอยก่อน
ขนาดมีผู้ดึงเอายังบ่ทันอยู่ พูนเบิ่งมันโดดออกพุ่นอ่ะ
โดดออกแล้วท่านเลยนะ
โอ้ยพุ่นอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวน้ำดึงน้ำดึงดู
โอ้
ออกอีกเร็ว
โอ้ โอเค ป้าไปหายังครับวะ
เก่งที่ว่าเพี้ยน
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็พามาเบิ่งเพิ่นเนาะ ส่วนมากก็ เจ้าของกำลังหาหม่องยกแต่ว่าตอนนี้ก็พาเบิ่งเพิ่น แต่ว่าปลาหลายอีหลีโพงพางโพงพางเลยพี่น้อง ปลาหลายแฮง ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนเบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้กันครับ ถ้าเบิ่งผมยกบัดนี้ เดี๋ยวไปหาหม่องยกกันพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับ เสลภูมิพี่น้อง